ทักทายสบายดีจ้า สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง มากินลาบ แล้วก็ส้มผัก ติบข้าว กะเนียน เนียนหมากมี่พี่ ส้มผักเนียนหมากมี่พี่น้อง กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาอ้นใหญ่ก็บ่ได้ไป ฝนตก ครับ เห็นบ่ ส้มผัก ช่วงหวะเลย แม่บักมี่ มากินข้าวนำมิ้น มาเด้อ เพื่อไปลาบเนาะ ลาบซี้น ลาบซี้น ส้มผัก ครับ บอกยังไง หนังงัวส้มผัก บ่เผ็ด บ่เผ็ด ผักกาดหึ่น ผักกาดตด หมากมี่หน่วยนี้มันก็บ่แซ่บแม่ ส้มผักเสี้ยนนี่ แล้วก็ส้มผักกาด ມີເຜັດ. ເຜັດເລີຍ. ໝາກປີເດ້ແມ່ ລືມວ່າແມ່ຂ້ອຍມີໝາກປີ ໄປເອົາໝາກປີມາກິນກ່ອນ. ຫອມ. ເອົາແມ່ ມາໝາກປີນະແມ່
ໃນຕູ້ເຢັນ ປ້າໄປໃຊ້ຍັງບໍ່ເບິ່ງ ເອົາແລ້ວ ໂພດວ່າບໍ່ຮູ້ຈັກທີ່ຈັກແດນແລ້ວບາດນີ້.
ຢູ່ໃນຕູ້ເຢັນ ຂ້ອຍຄິດວ່າໝາກປີຢູ່ນອກ. ອ່ອນໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແກະໜໍ່ແລ້ວບໍ່ຕ້ອງເສຍດາຍມັນ. ໝາກປີສົດໆ ພີ່ນ້ອງ ກິນກັບລາບແຊບ. ໃຜມັກກິນຄືມິນ ໝາກປີກ້ວຍຕານີສົດໆ ບໍ່ລ້າງ ແມ່ຂ້ອຍລ້າງແລ້ວ ໃສ່ຕູ້ເຢັນຮຽບຮ້ອຍ ກິນກັບລາບ. ຜູ້ໃດມັກກິນຄືມິນ? ມັນຈະເປັນຄົນມັກກິນໝາກປີ ມັກກິນຜັກ. ກິນກັບແຈ່ວກໍກິນນະ. ຝົນຕົກ. ປີກ້ວຍຕານີ ຍາຍເຫຍ. <laughs> ເຂົ້າສິບໜ້ອຍໜຶ່ງ ຊິໝົດບໍ່?
มิ้นง่าย อยู่ง่าย กินง่าย สบายสบาย ຂໍແຕ່ໃຫ້ໄດ້ໃຈ ພໍ. <laughs> ໃຜຊິມາມັກເນາະ ຄົນຜູ້ຮ້າຍ ຄົນຜູ້ຂີ້ຮ້າຍ ໃຜຊິມາມັກ. ໃຫ້ມີລູກຕິດເອະ. ໝາກເຜັດຕົວນີ້ຄືຊິເຜັດ ບໍ່ກັດດອກ ຢ້ານເຜັດ. <laughs> ໝາກປີເດ້ ກິນໝາກປີຕົວຂ້ອຍມັກເດ້ ກິນກັບແຈ່ວກໍແຊບ. ກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງກໍແຊບ. ວ່າຊິຊວນເອື້ອຍລອຍໄປຂຸດຈິລໍ ລາວພັດເຈັບ ເຈັບຕີນ ຕີນລາວເປື່ອຍ. ມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າຊວນລາວໄປຂຸດຈິລໍ ມັນແດດກ່ອນ ດຽວນີ້ຝົນຍັງຕົກ. อร่อย อร่อย ชอบ มันเป็นคนชอบกินปีกล้วย กินดิบๆ อร่อย อร่อยมาก ແມ່ ຈະເຮັດລະໃບນະຮະ.
มิ้นสิปะทิพย์น้อยนำแม่เฒ่า มิ้นจะทำอิสระ อิสระครั้งนี้ให้ดีที่สุด ลูกมิ้นก็รัก มิ้นก็ไม่ทิ้ง มิ้นจะเลี้ยงให้ดีที่สุด สำหรับมิ้น แต่มิ้นต้องดิ้นรนให้มากเพื่อลูก อิ่มแล้วเด้ มากินมาอิ่มแล้วพี่น้อง ไปได้หมากปีกินหมดจ้ะ <laughs> ยัง ยายกินเนี่ย ตัดบัวอย่าให้เหลือใย <laughs> ตัดใจอย่าให้เหลือมึง <laughs> เนาะ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ช่องมิ้นอินดี้เด้อ มันบ่ยอมถิ่มนะจ๊ะ คำสุดท้าย คำสุดท้ายแต่แฟนหล่อ ไม่หมด ใครจะไปกินหมดเนาะ กินหมดนี่ก็เลี้ยงบ่กุ้มละ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ ช่องมิ้นอินดี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย